ตังไปไหนวันนี้
ถึงเวลาส่งนางฟ้า
ขออนุญาตแนะนำการเดินทางการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ
กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้น งามดังฝัน
การเดินทางครั้งนี้ค่ะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน
คู่ควรเทพธิดา
MRT และลงที่สถานีสนามชัย
สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า
ออกประตูหมายเลข 1นะคะ เราจะเจอรถ shuttle bus ที่ทางคสมก.จัดเตรียมไว้ให้กับประชาชน
ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย
สามารถใช้บริการได้ฟรีค่ะ และนำส่งเรา
ท่านลงมา
ณ
จากบนฟ้า
ท้องสนามหลวง เมื่อถึงท้องสนามหลวงค่ะ
จากสวรรค์
ก็สามารถเดินตาม เส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้นะคะ
เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล
เพื่อเข้าสู่พระบรมมหาราชวังได้เลย โดยระหว่างทางค่ะจะมีจิตอาสาแจกอาหารพระราชทานค่ะ
สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้
ให้กับทางประชาชนโดยที่เราจะต้องรับประทานให้เรียบร้อยก่อนที่จะ
เป็นภาพในใจ ไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้
เข้าสู่พระบรมมหาราชวังนะคะ โดยเส้นทางค่ะเราจะต้องลงอุโมงค์หน้าพระลาน ณบริเวณท้องสนามหลวงก่อนนะคะ
กลับสู่ฟ้าเดิ มๆและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดิน
และเดินตามเส้นทาง มาเรื่อยๆเลยค่ะจะมีทางเจ้าหน้าที่คอยกำกับอยู่ และก็จะขึ้นสู่หน้าพระบรมมหาราชวัง โดยเจ้าหน้าที่ค่ะจะขอตรวจค้นทรัพย์สินของเราเพื่อความปลอดภัยในการเข้าสักการะ
และทุ่งนา แต่ภาพทรงจำไม่มีวันเลือนลบหายไป
หลังจากนั้นเดินตามเส้นทางมาเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเข้าสู่ศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังค่ะ ซึ่งเราก็จะเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์
ถึงเวลาส่งนางฟ้า
และลงนาม ถวายความอาลัยโดยครั้งนี้ตังได้มีโอกาสเข้าชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝัน และดูสุดแสนไกล
พระบรมราชินีนาถ หรือสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองนะคะ
ยามคิดถึง
ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ก็ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าชม
ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมา
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ย
โดยพิพิธภัณฑ์จะจัดแสดง
นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
ฉลองพระองค์ของสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ให้เราได้รับชมกัน รวมถึงชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบด้วย ซึ่งตังต้องขอบอกเลยนะคะว่าทุกชุดของพระองค์งดงาม สง่างามที่สุดเลยค่ะ โดยขากลับค่ะ ตังได้ใช้บริการ shuttle bus ที่ทางคสมก.ได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมด 15 เส้นทางค่ะ ก็สามารถดูได้นะคะในรูปที่ตังได้ขึ้นนี้เลย ซึ่งจุดที่เราใช้บริการค่ะ
ถึงเวลา
ก็จะอยู่ที่เดิมนะคะ
ส่งนางฟ้า
ณ บริเวณท้องสนามหลวงที่เราลงรถครั้งแรกเลยนะคะ
กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้น
ก็สามารถ
งามดังฝันและดูสุดแสนไกล
ใช้บริการ ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของเสื้อผ้าค่ะ
ยามคิดถึง
รบกวนนะคะเป็นสีดำทั้งชุด
ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมา
โดยผู้ชายเสื้อสีดำมีปก
ย
กางเกงขายาวสีดำทรงสุภาพ
นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
รองเท้าหุ้มส้นสีดำหรือสีขาวนะคะ ส่วนผู้หญิงเสื้อมีแขนไม่รัดรูปค่ะ รบกวนนุ่งกระโปรง
นางฟ้าองค์เดิ
หรือผ้าถุง
ม
ยาวคลุมเข่า
ท่านคงยังอยู่
รองเท้าหุ้มส้น สีดำหรือสีขาวก็ได้นะคะ
ข้างๆเรา
ส่วนนักเรียนนักศึกษาสามารถสวมใส่เครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบของมหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ โดยวันนั้นตังก็ได้สวมใส่นะคะ ตามรูปที่ตังได้ขึ้นแสดงนี้เลย ก็ใครไปค่ะรบกวนทำตามกฎแล้วก็เคารพสถานที่ด้วยนะคะ